โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันหน่อยนะสำหรับเรื่องของโปรแกรมอ่ะ เห็นว่ามีคนบอกว่า ให้แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมสักหน่อยอะไรเงี้ย ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย โปรแกรมเทรดหุ้นและ TFEX นะ เห็นมีคนโพสต์อ่ะ เราก็เลยวันนี้ก็เลยมาทำให้ดู ตามใจคนโพสต์หน่อย แอปก็คือง่ายๆเลยนะ เข้าไปที่ Play Store เนี่ย พอเข้าไป Play Store ใช่ไหม ง่ายๆเลย ไปที่ค้นหาก่อน แล้วก็เลือกเป็น เว้ยเดี๋ยวก่อนนะ เลือกหัวข้อเป็น streaming นะ เห็นไหมพอกด streaming search เป็น streaming อ่ะเสร็จแล้วอ่ะ มันจะมี streaming for Android คอมเห็นปะข้างล่างมันจะมี streaming for Android มันมีหลายอย่างนะความจริงอ่ะ streaming fund plus อันนี้มันจากกองทุน Click to win น่าจะเป็นแบบ จำลองเทรดอ่ะ ต้อง streaming for Android เนี่ย เออ ต้องใช้อันเนี้ย Android ถ้าเกิดเป็น iPhone ก็น่าจะ for iPhone หรือเปล่า for iOS อะไรเงี้ย <laughs> เออ ก็ดูเอาแล้วกันนะ แล้วก็พอคลิกเข้ามาเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณเนี้ย เนี่ย ประมาณเนี้ย เราก็มานั่งดูรีวิว 4.1 อะไรเงี้ย เข้าไปดูอะไรก่อนดี ดูรีวิวก่อนดีไหม รับทราบ เดี๋ยวไม่ต้อง เนี่ย เอาดูรีวิวข้างล่างดีกว่า ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากอันเนี้ย คนเนี้ยเขาบอก เนี่ย แก้ไข ไม่ได้ logout ออกมันกลับมาที่เดิมก่อนหน้าหลังอัพเนี่ยอะไรเงี้ย อัปเดตแอปแล้วไม่มีเนี่ย <laughs> มันก็มีคนคอมเมนต์มาอยู่นะ เรตติ้งคือ 4.1 อ่ะ เนี่ยแล้วมาดูรูปร่างหน้าตาเหมือนกันเลยไหมเหมือนของแอดมินเลยไหม เหมือนเดะเลยนะ นี่ นี่เหมือนเดะเลยนะ เนี่ย มันความจริงมันก็ทำ common sense นะเข้าไปปุ๊บอ่ะ มีเห็นป่ะ real time นี่คือให้ดูหุ้น buy sell กดซื้อขายดู portfolio อะไรเงี้ยเมนูอะไรเงี้ย เออ เออ มันก็ไม่ได้ยากเลยนะ common sense อ่ะ ซื้อเสร็จแล้วก็มาดู portfolio อะไรเงี้ย my menu อาจจะมี detail บ้างถอนเงินถอดฝากเงินอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยดู เห็นไหม KGI ใครซื้อ KGI เนี่ย อันเนี้ย my menu มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย คือแบบมีเทคนิคอะไรเงี้ยจะเข้าไปดูไหมอะไรเงี้ย เออ เห็นไหมข้อมูลต่างๆอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้น่ะ เนี่ยก็ประมาณเนี้ย ไม่ได้ยุ่งยาก แต่สำหรับใครที่ สำหรับแอดมินอ่ะจะใช้ของ UOB กับของ Pi นะสองอย่าง เออ ใครแต่วิธี ใครอยากจะใช้ตามแอดมินก็ติดต่อมาได้นะ เดี๋ยว แอดมินมีทีมอยู่สองที่อ่ะ เพราะเทรดทั้งสองที่อ่ะ เออ เทรดหุ้นตัวใหญ่เทรดหุ้นที่ UOB แต่ฟิวเจอร์ก็มี TFEX ก็เทรดด้วยเหมือนกัน แต่ที่พายส่วนใหญ่จะเทรดส่วนเน้นเทรด TFEX อย่างเดียวเลย มีสองพอร์ตนะ เออ ใช้สองอันเนี้ย ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะ ก็เดี๋ยวให้ใช้ที่ปรึกษาคนเดียวกันเลย <laughs> เพราะที่ปรึกษาอันนี้ก็คือความคำนี้ก็เป็นนักลงทุนนี่แหละเขาเป็นนักลงทุนมาก่อน ก็ดึงมาช่วยหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> ช่วยคีย์ออเดอร์อะไรเงี้ย <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ ดูแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากนะ ใช่ไหม เออ เนี่ยเทรดง่ายๆ สบายๆ คือแค่นี้ก็เทรดหุ้นและ TFEX ได้นะ จบสำหรับเรื่องของหุ้นและ TFEX อะของไทยนะ เออ ส่วนของต่างประเทศอะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง ของต่างประเทศของคริปโตอะไรเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่ง เนี่ย เอาแค่นี้ก่อน ง่ายๆ จบเลย แค่นี้ตัดคลิปก่อน